สวัสดีจ้า แวะชม Mimosa Pattaya นะจ๊ะ เขาทำแบบเหมือนโคลมาเลย สีสันสวยงามจ้ะ นี่จ้ะ สีสันสวยงามนะจ๊ะ เหมือนอยู่ต่างประเทศ เหมือนอยู่ยุโรปเลย แต่เสียดายปิดไปแล้วจ้ะ แวะเข้ามาดูความสวยงามเฉยๆ จ้ะ ตอนที่มันยัง ว้าว เฮสฟัง เส้นยาดมที่เลย นี่จ้ะ ความสวยงามนะจ๊ะ สีสัน ใครไม่ได้ไปเที่ยวยุโรป อยากไปเที่ยวยุโรปไม่ต้องไปไกลเลยจ้า มา Mimosa Pattaya จ้ะ แต่ว่าเสียดายที่เขาปิดไปแล้ว แต่ว่ามาชื่นชมสถาปัตยกรรมได้จ้ะ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย สวยงามมาก ว้าว สวยงามจริงๆ จ้ะ ร่มรื่นสวยงาม น่าเสียดายที่ปิดตัวไปแล้วนะจ๊ะ เดินไปไกลกว่านี้สงสัยที่โดนบ่นเลยค่ะ